ได้ดาบไฟฟ้าละอ่ะเจอกันบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงแรงแรงช็อตแรงช็อตแรง ไอ้เหี้ยเฮ้ยไปตัวเคาน์เตอร์จริง ตายก็เนี่ย อุ้ยช็อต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 แตก ผมว่าผมได้เจอตัวแก้กาวาร่าแล้วหนึ่งอ่ะไอ้
Hello, motherfucker.
ช็อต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  มึงไม่ต้องเกิดหรอกกาวาร่าไม่ถึงหรอกหมายถึงว่า หุ่นไม่ผสมร่างกันหรอกตายก่อนโอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับวันนี้ดอยก็จะมาแนะนำ carry สุดโหดตัวใหม่นะครับที่ทำงานคู่กับดาบสายฟ้าได้อย่างดีเยี่ยมหนึ่งตัวที่ดอยจะมาแนะนำวันนี้ก็คือทีรินั่นเองนะครับสำหรับทีริเนี่ยบางคนสงสัยว่าพี่มันโหดยังไงเนี่ยดาบสายฟ้ากับทีริเนี่ยวันนี้ดอยก็จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับตัวของทีริเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ท่าสองทีริเนี่ยมันไปกลับเนี่ยมันนับทุกฮิตนะครับทำให้จังหวะที่มันตีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตี creep ตีคนตีอะไรก็ตามดาบสายฟ้าก็จะชิ่งได้หมดเลยบอกเลยว่ายิ่งเป็นจังหวะ teamfight นัวๆมีทั้ง creep มีทั้งป้อมมีทั้งนู่นนี่นั่นมากมายนะบอกเลยว่าช็อตยับนะครับอ่ะเดี๋ยวดอยลอง test ให้ดูทีนี้เนี่ยดอยก็จะออกเป็นตัวของดาบสายฟ้าแล้วดอย test damage ให้ดูนะว่าประมาณไหนนะครับ
My task this time is
damage ของทีรีก็จะประมาณนี้นะครับมันก็จะไปกลับนะดูลองดูช้าๆนะครับ มันก็จะช็อตแบบตูมตามตูมตามนิดนึงนะครับอันนี้บอกเลยว่าแบบมันทำให้ทีรีตั้งแต่ต้นเกมแบบแรงเลยนะครับแรงเลยนะครับลองดูแค่ปาทีเดียวก็ได้ปาทีเดียวไปกลับก็ห้าร้อยนะครับแบบ damage base เราไม่ค่อยแรงนะ damage เราเบามากเลยนะแต่ว่าถือว่า damage สายฟ้าค่อนข้างแรงมากเห็นปะต้นเกมเนี่ยอันนี้คือแค่ต้นเกมนะมีสายฟ้าอันเดียวนะ damage เราถ้าเราปาปาเป้าเดียวนะร้อยเก้าสิบเองนะ นะครับพอเราปาไปกลับนี่คือแบบแรงจัดยังไม่รวม damage เวท damage เวทอีกสี่สิบนะเพราะงั้นบอกเลยว่า damage มันพุ่งขึ้นมาเยอะมากนะพอได้ดาบสายฟ้ายิ่งแบบตีเป็น fight ใหญ่ๆนะครับซึ่งเรามองว่าการปรับตรงนี้มาทำให้ตัวของทีริเนี่ยเก่งขึ้นในช่วงต้นเกมเนาะบวกกับมีเซตไอเทมที่เรามองว่ามันน่าใช้ก็คือใช้คู่ทารอนไปเลยต้นเกมดอยเล่นมามันก็ดูปั่นๆดี damage มันก็พอใช้งานได้นะลองดู test damage ดูแล้วกันนะครบนี่น่าจะใช้ประมาณ หกเจ็ดพัน นะครับอ่าประมาณนี้ แล้วก็ได้รองเท้าคู่หนึ่งใช่ไหม อ่ะ damage ก็จะประมาณนี้นะครับลอง test ดู ก็แรงขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับแรงขึ้นค่อนข้างเยอะตีแป๊บเดียวก็เกือบตายแล้วข้อดีคือไม่ต้องพึ่งความ late เยอะจริงๆออก rune ตีไวมาเลยก็ได้ทำให้ตัวของทีนี้เนี่ยเก่งขึ้นช่วงต้นเกมเลยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้า late game แล้วเออเราอยากจะเปลี่ยนของเรามองว่าก็เปลี่ยนได้เพิ่มธนูตีไกลได้เพิ่มอะไรได้คือของมันมีให้สับค่อนข้างเยอะนะครับอ่าแล้วก็ต้นเกมเนี่ยก็ใช้ดาบสายฟ้าพยุงไปก่อนนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าสำหรับทีริกับดาบสายฟ้าเนี่ยแรงขนาดไหนนะครับไปรับชมกันเลย ตัวใหม่โกงไหม ตัวใหม่เหรอเดี๋ยวก็รู้ครับ
How do I know you're in a bad mood?
นี่ให้เขาเล่นให้ดู
That's a secret.
รูนตีเร็ว น่ารัก
Light chasers are easy to get along with. Well, except for that one boring person.
ฝากดู buff ฟ้าให้ทีระวังพุ่มไม้ด้วย
Come on. Where did you leave off yesterday?
ไม่ตีด้วย
Get ready.
First blood.
อุ้ย
An ally has been defeated. Double kill.
ไอ้ มังกรตัวนี้ทำไมมันอยู่ๆมันก็ได้ตังค์เหลือห้าสิบบาทวะมันเกิดอะไรขึ้นวะ
Light chasers are
พุ่มไม้ด้วย
เพราะตอนแรกอะดอยจำได้ว่ามันได้ร้อยหนึ่งหมายถึงว่ามัน
except for that one boring person.
มันแก้กลางแพทเหรอหรือยังไง
Go! Stubby! Hurry up!
มาจ้ามา
How do I know you're in a bad mood?
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เลยตีฟรี
Dragon and Slayer
บวกเลขไม่ดี
have appeared. รวมตัว Slayer has been defeated. Dragon
ไม่ตีออบเจกต์ได้ตัวใหม่
More colors now.
ข้อดีมันเลย
Stubby! Hurry up!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
รอบหนึ่งฮะดอประมาณสามนาทีถ้าเราฟาร์มดีๆน่าจะน่าจะมาได้ พันแปด
How do I know you're in a bad mood?
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Leave your secrets behind!
เกือบแตกเมื่อกี้ผมมาช้าไปหน่อย เคลียร์คลิปได้มีตัวให้ชิงเพิ่มว่ะ
You can't hide
ได้ดาบไฟฟ้าละอ่ะเจอกันบอกเลย
ช่วยดู
ตายเนี่ย
คิวก่อน
Ready?
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดาบกูบอกเลยว่าดาบสายฟ้ามันตัวเคาน์เตอร์กาวาล่านะสำหรับตัวนี้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
ตีอยู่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 
Ultimate.
White faces are easy to get along with. Well, except for that one boring.
You have defeated an
เกอร์โยก
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่ทันวะ
super creep ออกไป
ลึกไปหน่อย มันจะรอดไหมเนี่ยปอมผม
You leave your secrets.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โน้
Your tower has been destroyed.
ร้อยสามบาท มันไถ่ป้อมผมซะแล้วอะ นั่นนึงนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Come on. Where did we leave off yesterday?
โจมตีระวังพุ่มไม้ด้วย โจมตีป้อมศัตรูเลย
แรงอยู่นะต้นเกม
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
แต่แค่ damage อาจจะดูไม่ค่อยสุดเท่าไหร่แต่ว่า damage ดูคาดหวังได้อยู่นะ
You can't.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงแรงแรงช็อตแรงช็อตแรง ไอ้เหี้ยเฮ้ย
Enemy has been
เฮ้ยตัวเคาน์เตอร์จริงโกล่าโดนเมื่อกี้มันปล่อยคีมามันโดนช็อตกันแบบตุ้ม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 ไป
kill.
ไอ้ฮาจริงมันชิงแล้วแบบ damage มันขึ้นนะดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงแรงแรงช็อตแรงช็อตแรง
Team has destroyed a tower.
ทีนี้สายต้นเกมว่ะ
Your team has destroyed a tower.
แตกปะเนี่ย
Be more colorful.
An enemy has
อู้ช็อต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 แตก ผมว่าผมได้เจอตัวแก้กาวาร่าแล้วหนึ่งอ่ะไอ
Enemy double kill. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
แล้วแล้วมันแล้วมันเกิดต้นเกมไวจัด
Double kill.
โอ้โหสายนี้แทงป้อมเลย ผมคิดไม่คิดเยอะ ผมไปแบบรันรัน
Executed.
อะไรเหรอถอยกันไหม
Has destroyed a tower.
คอร์สอีกกันไหม <laughs> เพื่อความฮาเอาคอร์สอีกกันแล้วกันนะถ้าคอร์สอีกกันก็จะน่าจะฮานะ ศัตรูทาง ธรรมชาติจริง
This is a great story.
คือตีชิ่งแล้วแบบสายฟ้าผมช็อต แบบไม่หยุดเลย
Stick around a little longer?
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เซตไอเทมที่แบบ ไม่พึ่งอะไรเลยผมขอแค่ตีโดนพอ
Many colors.
ปาปามามามา
รวมตัว
Fire!
โอ้โหแต่กวาล่าน่าจะ โดนมาจ้าอยู่ ไม่ใช่ผู้ผิด <laughs> โดนคีล่าก็เมื่อยอยู่แหละผมว่า
เลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหแรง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 
Your team has destroyed a tower.
The best intelligence agent is on it. Wait for me, secret.
ไปดันป้อมดีกว่า
An enemy has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
แดกกัน
Your team has destroyed a tower.
<laughs> ช็อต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  มึงไม่ต้องเกิดหรอกกาวาล่าไม่ถึงหรอกหมายถึงว่า หุ่นไม่ผสมร่างกันหรอกตายก่อน เอาวะสายต้นเกมผมมาแล้ววะ คอนผมมาแล้ว
See more colors now.
ตีป้อมด้วยตีป้อม
Slayer ออกมาแล้ว
Your team has
ได้เวลาฮีโร่
สายฟ้าขึ้นตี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 โอ้ยไม่ผมโดนทุ่ม <laughs> โอ้ผมกำลังจะลั่นเลยโอ้ยเอนโซมึงมาผิดจังหวะเกินเมื่อกี้เอนโซไม่อยู่ได้ตายหมดตีแล้วเนี่ย
Dominating.
That's right. Leave your secrets behind.
An ally has been defeated.
อู้ก็แรงอยู่นะ ค้อนค้อนมันแรงอยู่นะต้นเกมอ่ะ เดี๋ยวออกมูล่าไปเลยก็ได้มูล่าดีกว่าจะได้ตีเข้าทุกตัวไม่ต้องคิดเยอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคีปมันมาผมสู้นี่ ตัวผมเก่งตอนมีคีป
This is a great story.
นนท์
Can I stick around a little longer?
มันล้ำ แตกเลยวะ มาครับรอบนี้ สามทางต้องมาแล้ว
Ready?
โดนโดนช็อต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 โอ้โหแรงมากเลยเมื่อกี้
Enemy has been
เชี่ยโกล่ามันโดนแบบ โดนไปปลายเมื่อกี้ใครดูทันบ้าง
ศัตรูแตกหมดแล้ว
โอ้โห มาว่ะ ทีริสายต้นเกม ไอ้เมื่อกี้แรงมากไอ้แรงกับแรงชิบหายเลยแบบเมื่อกี้มันโดนสะเก็ดดาวตกปะเมื่อกี้ใช่ปะดอยเห็นว่ามันแบบปาทะลุไปปุ๊บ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 สามสี่ทีมันจะตายแล้วคีล่าเหยียบนิดเดียวตายเลยรอดู damage ก็ได้ดอยว่า damage น่าจะชัดอยู่แต่ดอยยังหามุมตีไม่เก่งอะดอยไม่ใช่แบบ main ทีริด้วยแหละ
Let's see. Hey, it's my
แต่สรุปได้ว่าดอยว่าทีริต้นเกมคือสยองอยู่นะ ถ้าเกิดแบบมัน มันได้ดาบสายฟ้ามาแบบได้สิบห้าเลยเหรอ อู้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 ปั๊มแต้มปั๊มแต้มอู้บวกสองดาว โอ้เดี๋ยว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 ที่ดาวมันจะขึ้นไวไปหรือเปล่า เฮียทีริ damage สี่สองเดี๋ยวจะเชื่ออย่าแล้วเพราะว่าตัวนี้มันอาจจะเกินการควบคุมก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันเกิดไวมากเลยครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทีริปรับใหม่นะครับก็เป็นอะไรที่บอกเลยว่าดาบสายฟ้าเนี่ยมาทำให้น้องทีริเปลี่ยนไปสุดๆนะปกติเนี่ยดอว่าทีริก็พอใช้งานได้ในช่วง late game นะแต่ปัจจุบันเนี่ยพอเราได้ตัวของดาบสายฟ้ามาเนี่ยทีริก็จะออนไลน์ไวขึ้นนะแล้วก็ teamfight ได้เก่งมากขึ้นด้วยเด่นในด้านเคลียร์ creep มากขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดแบบ damage ยังไม่ค่อยดีเนี่ยเคลียร์ creep ยากนะแต่พอได้ดาบสายฟ้ามาบอกเลยว่าตีไปตีมาแป๊บเดียว creep หมดนะครับเคลียร์ creep ก็ง่ายพยุงไปถึง late game ก็ง่ายเนาะแล้วก็ damage ก็ค่อนข้างแรงในช่วงต้นเกมนะพอได้ดาบสายฟ้ามาประมาณ สามสี่ ทีก็เกิดแล้วก็ถือเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ดอยมองว่าแบกช่วงต้นเกมได้ดีมากขึ้นนะสำหรับน้องทีรินะครับประมาณนี้ครับก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน